โอเคอ้าว หายไปไหน วันนี้นักศึกษามาครบไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบ
ครบ
<laughs> ได้แจ้งนักศึกษาครบไหมว่าวันนี้เราเป็นวันปิดคอร์สด้วย อัน หื
จะไม่ได้ บอกว่าปิดคอร์สด้วย
เหรออาทิตย์หน้าเขาหยุดกันหมดแล้วนะ หรือว่าเราจะปิดคอร์สอาทิตย์หน้า
ปิดเลยอาจารย์จะได้มาวัด
แหม นี่ไม่ได้นัดกันไว้ใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ทุกวันนี้ วันนี้เขามีงานเดินช่วง 10 โมงเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องไปร่วมงานก็ 10 โมงนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาที่เราจะเรียนซึ่งวิชาของเรา <coughs> ในเทอมนี้ก็จะเป็นวิชา อะไรเอ่ยจำได้มีใครจำชื่อวิชาตัวเองได้บ้าง
การวางแผนชีวิตครับ
นั่นนะสิ ตั้งแต่ต้นเทอมมาเนี่ยมีใครบ้างที่กำหนดแผนชีวิตตัวเองไว้แล้วว่าข้าพเจ้าอยากเป็นอะไรในช่วงระยะเวลา 4 ปีที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็จบออกไปดีไซน์เป็น mind mapping ของตัวเองออกมาให้ได้นะครับซึ่งตรงนั้นซึ่งอาจารย์บอกว่าเป็นหนึ่งในคำถามที่จะใช้ในข้อสอบด้วยซึ่งนักศึกษาจะต้องไปดีไซน์ แผนตัวเองออกมาตั้งแต่ต้น ในปัจจุบันและก็อนาคตของตัวเองว่าในปัจจุบันนี้เราเป็นนักศึกษาเรามีแผนการศึกษาการเรียนรู้ยังไงนะครับที่จะให้ประสบความสำเร็จนะครับได้ จบไปแล้วเรามีคุณภาพที่ดีนะครับโกเมศก็ต้องการที่จะไปทางสายนักปกครองคือนักปลัดน้ำก็จะไปทาง สายตำรวจเนาะสิ่งที่เราคาดหวังทุกคนต้องการหมดนะครับเบนซ์ไปสายไหนนะเบนซ์นะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ฝากพวกเราไว้คือว่าเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็พยายามสร้างแผนงานเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายของตัวเองอันนี้เราก็เรียนมาประมาณ หลายเดือนแล้วเนาะ ครับผมเชื่อว่าน่าจะได้อะไรไปเยอะนะครับหรือว่าไม่มีอะไรเลย นะครับประมาณเคยเทสตัวเองไหมว่าไอ้ที่เรียนมาทั้งเทอมเนี่ยมันยังติดค้างอยู่ใน จิตวิญญาณของเราบ้างเปล่า <laughs> นะครับประมาณนั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ คือเป็นวันเหมือนนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นวันสรุปว่า สิ่งที่เราเรียนมานะครับเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแล้วเราสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือว่า อ <coughs> นาคตของเราได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ทางอาจารย์เองแล้วก็ทาง สถาบันเองต้องการให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถในด้านประเด็นนั้นนะ ฉะนั้นในประเด็นที่อาจารย์กำหนดให้นักศึกษาประมาณ10 กว่าประเด็นเนาะไม่ทราบว่าท่านใดได้ไปดูบ้างแล้วนะครับ
ครับ
ดู
ที่หน่อย
ฮะ
ที่อาจารย์ส่งให้ไปนะ มีอาจารย์ส่งในข้อสอบ
เป็นครับผมในไลน์มีข้อมูลที่อาจารย์ส่งให้ไม่ทราบว่าท่านใดได้ไปศึกษาบ้างแล้ว
7 ข้อเนาะที่ส่งไป
มีประเด็นไหนที่นักศึกษายังไม่เข้าใจหรือสงสัยที่จะต้องสอบถามอาจารย์ก่อนไหม ว่ายังไม่เข้าใจประเด็นนี้หรือว่าอาจารย์ต้องการให้นักศึกษา ทำอะไรนะครับ บางไงท่านกระสาบได้ดูบ้างไหม
ดูอยู่ครับ
ประเด็นที่หนึ่งเรื่องอะไรอ่ะ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ทั้งหมดไม่ทราบว่ามีใครยังจำได้ไหมว่ามีกี่แผน โดยสรุปเลย นะ
สามแผน
มี3แผนที่นักศึกษาจะต้อง ดีไซน์ออกมาใช่ไหม อันนี้บางท่านก็ได้ดีไซน์แล้วก็ส่งให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วล่ะบางท่าน ก็ยังต้องปรับปรุงเนาะท่านโสเนาะว่าแผนตัวเองยังยุ่งเหลือเกินบางทีส่งไปให้อาจารย์อาจารย์ยังดูไม่ออกว่าตกลงว่าเป้าหมายที่คุณต้องการคืออะไรแล้วแผนงานแต่ละ step 1 2 3มันคืออะไรนะครับคือสรุปแล้วว่าในชีวิตนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมีเป้าหมายอะไรและจะเดินยังไงอันนี้คือนักศึกษา ต้องไป ปรับปรุงในเรื่องการเขาเรียกว่า process กระบวนการวางแผนตรงนั้นออกมาให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าเราไม่ชัดเจนเนี่ย ปัญหาคือว่า ตัวอาจารย์เองตัวนักศึกษาเองดูแผนแล้วมันก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปยังไง <coughs> เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร ก็ยังดูไม่ออกสรุปแล้วว่าคือเราไม่เข้าใจ ในว่า สิ่งที่เราเรียนมา กระบวนการที่ทำคืออะไรนะครับซึ่งบางท่านออกมาสวยมากบางท่านดูแล้วน่าประทับใจว่า <coughs> เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แผนงานที่กำหนดเอาไว้ ดูแล้วมันน่าชื่นใจครับนะดังนั้นในตรงนี้คือประเด็นเป้าหมายหลักที่นักศึกษาจะต้อง ถ่ายทอดออกมาในวันสอบเองหรือว่าใน การดำรงชีวิตต่อไปนะครับซึ่งนั่นคือเป้าหมายที่ตัวอาจารย์เองต้องการนะครับซึ่งหลายท่าน ตรงๆยังไม่เข้าใจแต่ท่านยังดีไซน์ออกมาไม่เป็นนะครับ อาจารย์หลวงพ่อท่านนนเพชร ก็ชัดเจนนะท่านก็ดีไซน์เส้นทางชีวิตของท่านได้ดีมากนะครับก็ หลวงพ่อท่านสมพรก็เพิ่มเติมเนาะว่าเป้าหมายของการเรียนเป้าหมายของชีวิตคืออะไรนะครับทุกคนก็ต้องดีไซน์ออกมาให้ได้นะครับ ซึ่งในประเด็นที่อาจารย์กำหนดไว้ทั้งหมด นะเนื้อหาที่กำหนดไว้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น ในทั้งหมด10กว่าประเด็นนั้นไม่ทราบว่ามีท่านใดที่ดูแล้วยังติดใจอยู่นะครับมีไหม
มีอยู่ทั้งหมด10 17 ข้อครับที่อาจารย์ส่งมา
ครับผม หลวงพ่อติดใจประเด็นไหนบ้าง
ที่เป็นภาษาอังกฤษครับอาจารย์
อ้าว ที่เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่ายังไงเอาในประเด็นที่หนึ่งที่อาจารย์เสนอว่าการวางแผนเป้าหมายชีวิตคืออะไรและมีประโยชน์อย่างไร อันนั้นเหมือนกับถามความเข้าใจของนักศึกษาเองว่านักศึกษาเข้าใจว่ายังไงว่าการวางเป้าหมายชีวิตคืออะไร
ใช่
แล้วก็มันมีประโยชน์อะไรนะครับว่าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว <coughs> มันเกิดอะไร นะครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือว่าชีวิตเราเดินมีระบบขึ้นหรือว่าชีวิตเรามันไร้ซึ่งนะครับ จินตนาการประมาณนั้นนะ ประเด็นที่สองก็คือการวางเป้าหมายชีวิตมีกี่ระดับ
สามระดับ
นะครับอันนี้ก็ไปดูว่า step ของการวางชีวิตในวางแผนชีวิตมี step ที่1 2 3คืออะไรบ้างนะครับก็ไปย้อน